มาเป็นผู้จัดการส่วนตัวของพระเอกระดับฮอลลีวูดเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อจริงๆแล้วไม่ถึงกับขนาดนั้นค่ะแต่ว่าคือเราเป็นเพื่อนกันแล้วหนูก็อยู่ที่ไทยแล้วก็คือพอเขามาอยู่ที่ไทยใช่ไหมคะอะไรที่เราช่วยเพื่อนได้จริงๆแล้วหนูช่วยทุกคนเพื่อนๆของเขาไม่ว่าจะมาถ่ายหนังที่นี่อะไรเงี้ยหนูก็เป็นเพื่อนกับเขาทุกคนแล้วก็คอยช่วยเหลือทุกคนค่ะไม่ใช่แค่กับลุยส์คนเดียวกับจูจูแชนกับกิกกี้กับเจสันโทบินแล้วก็กับอีโคก็เหมือนกัน ก็
อะอย่างนี้พอเรามาเป็นผู้จัดการส่วนตัวเงี้ยเราต้องดูแลคิวเขาในเมืองไทยยังไงบ้างคะ
คือจริงๆแล้วแค่ช่วยสื่อสารมากกว่าค่ะก็ไม่ได้ถึงกับขั้นเป็นผู้จัดการแต่ว่าแค่ช่วยสื่อสารว่าอ๋อแบบนี้มันอ่ะเขาพูดไทยไม่ได้แล้วก็แบบสื่อสารให้มันตรงกันเข้าใจตรงกันแล้วก็เผื่อมีอะไรที่เราพอช่วยได้มากกว่าช่วยแค่ติดต่อสื่อสาร
อย่างนี้พอเวลามีแบบเหมือนแบรนด์ดังๆเวลาจะดีลเรื่องงานอย่างเงี้ยค่ะต้องผ่านน้ำเพชรใช่ไหมคะ
อ๋อผ่านได้ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเพชรก็จะ contact กับเขาให้อะไรเงี้ยส่วนเรื่องค่าตรงค่าตัวก็ต้องให้ manager เขาที่อเมริกาเป็นคนบอกมาว่าอะไรยังไงอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดในไทยอ่ะเพชรก็ประสานให้ได้อะไรเงี้ยค่ะ
คือสแกนงานที่ไทยเราจะเป็นคนดูก่อน
ก็ช่วยช่วยกันดูมากกว่าเพราะว่าเหมือนกับคือตั้งแต่รู้จักกันมาก็เป็นเพื่อนกันช่วยเหลือกันมาตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่รู้จักกันได้ยังไงคะ
โอ้รู้จักกันนานแล้ว
เห็นเหมือน take care มากกว่าการเป็น manager อีกอะไรเงี้ย
อ๋อยก็ take care ดีอย่างนี้ทุกคนหนูก็ take care แม่ดี ไม่ดีหรอแม่
<laughs> อะไร
ดี
คือส่วนตัวก็คือเป็นเพื่อนสนิทและเป็นผู้จัดการส่วนตัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เอาจริงๆหนูก็ take care ดีทุกคนแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกันค่ะ
ไม่อะไรนะ
<laughs> ทำไมต้องมันอย่างนี้อะ
ไม่ได้แบบว่า something อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแบบมีมากกว่าอะไรอย่างงี้
เป็นเพื่อนสนิทกันค่ะ
อ่ะ คือสถานะง่ายๆคือเพื่อนสนิทดีกว่า
เออเพื่อนสนิทเป็น good friend ค่ะ
ไม่ได้แบบ ไม่ได้ตอบแบบดาราที่แบบคุยกันอยู่อะไรอย่างงี้นะ
<laughs> ไม่เราต้องไม่ตอบแบบดาราเนาะเพราะเราไม่ใช่เออ <laughs> เรายังเป็นนางงามอยู่เขาเป็นดารามันตอบกันไม่ได้เออ
แล้วส่วนตัวเขารู้ใช่ไหมเราแบบเป็นนางงามระดับโลกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้รู้ค่ะก็คือรู้จักกันตั้งแต่เราแบบ เรายังไม่ได้แบบว่าเป็นที่ยอมรับขนาดนี้แล้วก็รู้จักกันตั้งแต่เขายังมีผลงานแบบเริ่มแรกๆเลย
ค่ะ
แล้วก็เหมือนเป็นเพื่อนกันก็ไปมาหาสู่กันตลอดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างนี้แล้วเขาอยู่เมืองไทยเขาเนื้อหอมขนาดไหนคะ
แต่ว่า ช่วง โอ้มาก <laughs>
คืออย่างนี้เราก็ต้องกันสาวๆเข้ามาอย่างนี้ได้ไหมคะในฐานะที่แบบเป็นทั้ง manager แล้วเป็นทั้งเพื่อนสนิทด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กันไหมเหรอคะคือเอาจริงๆมันเป็นสิทธิ์ของเขาเนาะว่าอ่ะเขาจะคุยกับใครเขาจะทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปกันตรงนี้นะคะ
แล้วอย่างเราได้คุยกับเขาด้วยไหมคะ
คุยอะไรคะ
คุยแบบมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
คุยเรื่อง โอ้ยปกติก็คือคุยกันแบบคุยกันทุกเรื่องเรื่องงานซะมากกว่าเพราะว่าคือพอหนูอยู่ที่ไทยอย่างเงี้ยเราก็เหมือนกับพออยู่เมืองไทยเรามีประสบการณ์เนาะเลยว่าเขามาทำงานที่ไทยเราก็ให้คำแนะนำมากกว่าว่าเออถ้าทำยังไงทำแบบนี้คนไทยรักนะทำแบบนี้คนไทยไม่รักอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเคยโดนเกลียดมาก่อนเรารู้
เอาแล้วอย่างเราค่ะแนะนำอาหารการกินแนะนำสถานที่เที่ยวหรือว่าเราเป็นไกด์พาเขาเที่ยวเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหมคะ
คือจริงๆไม่ต้องเลยค่ะเพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบเป็นคนไทยแล้วก็หนูจะเป็นเฟกไทยเพราะว่าจริงๆแล้วลุยส์สามารถกินเผ็ดได้มากกว่าหนู
ค่ะ
ก็คือปังกว่าหนูคือเขาเป็นไทยแท้ส่วนหนูเป็นไทยเทียมไปเลยค่ะ
อย่างนี้เรื่องอาหารไทยอะไรเขาจะเป็นคนแนะนำเรามากกว่าเลยเนาะ
คือเราแนะนำเขาแต่เขากินได้มากกว่าเราเพราะว่าเขาเป็นคนชอบอาหารไทย
ค่ะนะคะคาดหวังอะไรกับภาพยนตร์เขาไหมคะกับคนเอเชียอะไรอย่างเงี้ย
คือไม่คาดหวังค่ะแต่ว่าเพราะว่าเหมือน แค่ทุกคน support เราก็ดีใจแล้วเพราะว่าพอถ่ายทำหนังเรื่องนี้ใช่ไหมคะเพชรก็ได้คุยกับเขามาโดยตลอดว่าเออเขาเหนื่อยนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออเป็นยังไงบ้างเขาต้องไปแบบลุยทะเลทรายที่ออสเตรเลียถ่ายทำแบบเกือบปี เหนื่อยทั้งเจ็บด้วยเลือดตกยางออกสารพัดเลยแล้วก็พอแบบวันหนึ่งที่เราเป็นเพื่อนสนิทเป็นคนใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอเห็นแบบผลงานเนี้ยมันออกมาเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันภูมิใจจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันเนี้ยก็ที่มาก็คือเหมือนมีเพื่อนๆเพชรด้วยเพื่อนๆเขาด้วยนะคะมา support กันก็เหมือนเป็น supporter ที่ดีกันมากกว่า
ค่ะ
ใช่
อ่ะขออนุญาตย้อนเรื่องดราม่านิดนึงก่อนตอนที่มันเกิดเรื่องแล้วก็เราได้มีการเอาดอกไม้ใช่ไหมแล้วก็ไปขอโทษขอโพยที่สนทองหล่อ
ไม่เคยเอาดอกไม้ไปค่ะไม่ได้เอาดอกไม้ไปขอโทษค่ะอ๋อเอาผลไม้ผลไม้ไปให้ทาน
อะไรนะ แต่คือ ค่ะ ก็คือเรื่องมันก็เคลียร์หมดแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
เออใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าเอาจริงๆแล้ว มันอาจจะเป็นเรื่องของการเข้าใจผิดด้วยอะไรซะอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ กลายเป็นแบบว่าทุกอย่างเรื่องทุกอย่างมันก็เลยชุลมุนกันไปหมดเลยแต่ว่าเอาหลักๆแล้วเอาเป็นว่าหนูผิดเองละกันที่หนูโพสต์อะไรโดยที่ไม่กลั่นกรองให้ดีก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยคือตอนเนี้ยค่ะก็ขอโทษในส่วนที่หนูโพสต์เกินไปแล้วแต่ว่าในส่วนของ รูปคดีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังไม่ได้เคลียร์เลยค่ะก็คือพอขอโทษขอโพยกันแล้วก็คือจบไปแล้วก็ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็มีประสบการณ์แล้วมันก็สอนให้เรารู้สึกว่าก่อนที่เราจะโพสต์อะไรลงไปในโซเชียลเราควรจะโพสต์แบบไหนโพสต์ยังไงแล้วก็คิดก่อนที่จะโพสต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นมันก็ทำให้เพชรแบบเพชรโตขึ้นอีกหนึ่ง step นะเพราะว่า คือพอเราได้เรียนรู้แล้วว่าอะไรมันเป็นอะไรมันทำให้เรามีประสบการณ์มากขึ้นค่ะ
ตกใจไหมกับเรื่องที่เกิดขึ้นมันเหมือนเป็นแบบ คนละมุมกันเลยอะไรเงี้ย
อืมตกใจแต่ไม่แปลกใจค่ะก็ เรื่องที่เกิดขึ้นใช่ไหมคะในตอนที่มันเกิดขึ้นในณตอนนั้นอะเราก็ตกใจแต่ว่าพออีกมุมนึงอะอันเนี้ยค่ะมันเป็นประสบการณ์ของการสื่อสารที่ถ้าสมมุติว่าเราเป็นต้นทางของการสื่อสารที่ดีอะค่ะเรื่องมันอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้แต่ว่าด้วยเพชรก็ยอมรับแหละว่าตอนที่เพชรโพสต์ข้อความลงไปในโซเชียลอะไรเงี้ยค่ะเพชรโพสต์ไปด้วยอารมณ์ไปนิดนึง มันก็เลยกลายเป็นแบบว่าการสื่อสารมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราดูเป็นนางร้ายอะเราดูไม่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราดูเกรี้ยวกราดมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นอย่างที่บอกค่ะมันเป็นประสบการณ์ของหนูเลยค่ะว่า ก่อนที่เราจะทำอะไรเราต้องคิดให้ดียิ่งเราเป็นบุคคลสาธารณะด้วยเราเป็นบุคคลมีชื่อเสียงไม่ว่าเราโพสต์อะไรลงไปในโซเชียล คือมัน become a big news เลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วมันก็ทำให้แบบทุกอย่างมันเป็น negative ไปหมดเลยต่อไปนี้หนูก็มีประสบการณ์แล้วที่ ก่อนที่จะทำอะไรเราจะทำให้มันเป็น positive มากขึ้นมันก็อาจจะได้ช่วยลดการแบบความรุนแรงหรือว่าการแบบ เกลียดชังกันในสังคมเยอะขึ้นอันนี้หนูต้องขอโทษจริงๆที่หนูเป็นเขาเรียกว่าไงคะต้นแบบที่ไม่ดีแต่ว่าต่อไปนี้หนูก็จะโพสต์อะไรที่มันเป็น positive แล้วก็ ให้ทุกคนแบบรักแล้วก็เข้ามาชื่นชมหนูเยอะๆแล้วกันค่ะ
ขออีกนิดนึงอย่างที่บอกเมื่อกี้ย้อนกลับไปบอกว่าคือทุกอย่างมันขอโทษอะไรก็จบไปแล้วแต่มันมีเรื่องคดีแต่ว่าเรื่องคดีนี้คือมันยังต้องไปต่อกันใช่ไหมคะหรือว่าไง
คดีจริงๆก็สิ้นสุดลงแล้วนะคะเพราะรอเหมือนไปจ่ายค่าปรับอะไรนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงนี้เพชรก็ยังไม่ได้เข้าไปในทองหล่อเลยเพราะว่าตั้งแต่ตามข่าวก็คืออาจจะโพสต์ไปก่อนแล้วก็อาจจะยังไงหนูกับเจ้าหน้าที่ก็มีการติดต่อกันอยู่แล้วค่ะแล้วก็รอให้ช่วงสถานการณ์โควิดมันหายไปก่อนสักนิดนึงอาจจะเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไงเดี๋ยวจะ อัปเดตพี่ที่นักข่าวอีกที
หมายถึงว่าเข้าไปก็คือเข้าไป
เสียค่าปรับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแต่วันนั้นก็คือไปเจรจาก็คือยังไม่ได้เสียค่าปรับอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ยังค่ะยังไป
มันต้องเสียใช่ไหม
คือเขาบอกว่าตามรูปคดีต้องเสียอะเขาว่ายังไงเราก็ต้องว่าไปตามนั้นเนาะเพราะว่าหนูเองก็ไม่รู้กฎหมายแต่ว่าอะไรก็ตามที่มันทำให้ตัวเราไม่มีคดีแล้วก็ตัวทุกอย่างมันจบไปได้ด้วยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดเพราะว่าตอนนี้หนูก็มีประสบการณ์แล้วว่าเอ้ยเราอยู่เป็นเด็กน่ารักน่ารักแล้วก็อยู่แบ๊วๆของเราอย่างนี้ดีกว่าอะไรเงี้ย
อ่ะ เดี๋ยวมาถามเรื่องความรักเป็นไงบ้างคะช่วงนี้ความรักน้ำเพชร
ความรักหนูก็เรื่อยๆค่ะ
เรื่องนี้คือมีคนคุยใช่ไหม
อืมโอ้ยแม่ตอบอย่างนี้คือบ้านพังเลยนะ <laughs>
ตอบได้เดี๋ยวนี้ open แล้วโซเชียล open ใช่
open แล้วใช่ไหมคะ คือ เราก็เป็นผู้หญิง เราก็เป็นผู้หญิงที่หน้าตาก็พอไปวัดไปวาได้อยู่เออพอ
สวยสวย
ไปวัดไปวาได้อยู่ คือเราก็ เหมือนไม่ได้ปิดโอกาสตัวเอง เราก็เปิดให้คนเข้ามาคุยมาศึกษากันเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่ทุกคนก็จะมองว่าเพชรเป็นคนมั่นใจในตัวเองเกินไปหรือเปล่าเพชรดูเป็นคนแรงเพชรดูเป็นคนแบบเฮ้ยดูไม่น่าจีบอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเพชรเป็นคนน่ารักนะอะไรเงี้ยต้องลองมาจีบดู
อย่างโควิดทำอะไรน้ำเพชรได้ไหมคะ
โควิดนะคะไม่ว่าจะโควิดมา สามระลอกแล้วเนาะถามว่ามันทำอะไรน้ำเพชรได้ไหมมันทำแหละแต่ว่าด้วยความที่น้ำเพชรอะโชคดีที่น้ำเพชรยังมี connection ดีๆยังมีสังคมดีๆยังมีเพื่อนๆคนรอบตัวที่ดีแล้วก็ งานของเพชรในวงการบันเทิงอะบอกเลยว่ากระทบแต่ว่ายังมีงานส่วนอื่นแล้วก็ตัวเองก็ยังมีกำลังพอที่จะไปช่วยเหลือคนอื่นได้ต่ออะไรเงี้ยค่ะมันก็ถือว่าช่วงนี้เรา sensitive แล้วมันก็ต้องประคับประคองกันไปส่วนตัวน้ำเพชรเนี่ยกระทบค่ะแต่ว่าก็ยังพอมีกำลังที่จะไปช่วยเหลือคนอื่นไปบริจาคข้าวอาหารขอข้าวของเครื่องใช้ให้กับคนที่เดือดร้อนบ้าง คือตอนนี้หนูก็รู้สึกว่าหนูดีใจที่หนูยังเป็นคนกลุ่มหนึ่งที่มีกำลังไปช่วยคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราจะผ่านไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
โอเค โอเคเสร็จแล้วไม่ถ่ายเดี่ยวรูปเดี่ยวน้ำเพชรได้ดี
วันนี้หนูสวยใช่ไหมแม่
ใช่